สวัสดีค่ะ น้องนาทีมาแล้วค่ะ คุณรู้สึกกังวลไหม ความวิตกกังวลแทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ เป็นหนึ่งในปัญหาที่พบบ่อยที่สุดของคนยุคใหม่ เมื่อเปิดโซเชียลมีเดียขึ้นมาดู เห็นเพื่อนของฉันซื้อบ้านใหม่ แต่ฉันยังเช่าห้องอยู่เลย เพื่อนหลายคนแต่งงานมีลูกกันแล้ว แต่ฉันยังโสดอยู่เหมือนเดิม เพื่อนรอบข้างก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือไม่ก็กลายเป็นเจ้าคนนายคน แต่ฉันยังทำงานที่ไม่ชอบอยู่เลย เมื่อไม่มีอะไรทำก็คิดจะเปลี่ยนแปลงเสมอ ด้วยอย่างไรก็ตามมักมีกำแพงที่มองไม่เห็นปิดบังอยู่ข้างหน้าฉันเสมอ ได้แต่คิดแต่ยังไม่ทันลงมือทำสักที นี่ก็ปี 2021 แล้ว คนที่พบว่าตัวเองอายุย่างเข้า 30 40 50 ความวิตกกังวลในใจก็เหมือนยุง ที่ไม่สามารถปัดไล่ออกไปได้ ที่ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดเช่นนี้ ขอให้คุณเชื่อน้องนาทีค่ะ คุณไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว แต่คุณสามารถใช้ชีวิตในแบบที่คุณใฝ่ฝันได้อีกด้วย วันนี้น้องนาทีอยากจะแนะนำแพลตฟอร์ม Stanford นี้ให้กับเพื่อนๆ เป็นแพลตฟอร์มการเงินที่เสถียรที่สุด เท่าที่น้องนาทีเคยเล่นมาในเมืองไทย มีการไลฟ์สดทุกการแข่งขันกีฬา มีเกมโป๊กเกอร์หลากหลายประเภท มวยไทยและการชนไก่ บนแพลตฟอร์ม Stanford เป็นเว็บไซต์ที่มีการจัดการมากที่สุดในเมืองไทย อย่าให้คุณพลาด น้องนาทีรอคุณอยู่บนแพลตฟอร์มนะคะ